สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้อมจาก House of Car Phuket นะคะ ป้อมก็จะมาแนะนำรถเบื้องต้นนะคะของ Mercedes-Benz นะคะ รุ่น เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ BLUETEC นะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ดูหรูหรามากเลยทีเดียวค่ะ สามารถลุยไปได้ในทุกๆที่นะคะ ดูแข็งแรงนะคะ สีดำสวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูด้านในรถนะคะ ข้างในนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ จะเป็นเกียร์แบบ Paddle Shift ด้วยนะคะ อยู่หลังพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่มปรับแอร์นะคะ ระบบอัตโนมัติเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่มจอยสติ๊กค่ะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ สำหรับหน้าจอนะคะ แล้วก็มีส่วนของที่เก็บของนะคะ ให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของด้านข้างคนของคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆค่ะ ปุ่มปรับโหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับโหมดกระจกมองข้างนะคะ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแอร์นะคะ ก็จะมีแอร์ให้นะคะ เพิ่มความเย็นนะคะ ไปไปทั่ว ห้องผู้โดยสารเลยนะคะ พื้นที่ของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ เพิ่มพื้นที่นะคะ เพิ่มพื้นที่ให้ดูกว้างขวางเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นสีเบจด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะของรถคันนี้นะคะ เรามาดูว่า จะกว้างขวางหรือเปล่านะคะ โห ทั้งกว้างทั้งลึกนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวมากๆเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ หรือว่าเข้าไปในที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฮาส์ออฟคาร์ภูเก็ต ดอท คอม นะคะ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ